สวัสดีครับก๊อฟตะวันฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับวันนี้จะมารีวิวรถอีกหนึ่งคันนะครับเป็นของเสียวีระจากสระแก้วนั่นเองนะครับเป็น Wildtrak 4x4 ราคา 1,268,000 บาท ตัวนี้แต่ง Bodykit F150 มีอะไรแบบไหนบ้าง เดี๋ยวก๊อฟพาดูทีละรายการเลยครับ ด้านหน้าครับฝากระโปรงด้านบนเลยนะครับ ตัวนี้ตีฝาใหม่หมดนะครับ ตีเป็นฝากระโปรงไฟเบอร์ทั้งชิ้นนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาตีใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สกู๊ปตัวข้างบนนะครับ เป็นตัวติดหลอกใส่ไปแบบนี้นะครับ เพื่อให้เหมือน Raptor ของทรงอเมริกานั่นเอง ด้านข้างครับไฟ V-Lance ตัวนี้นะครับ กับตัวแก้มข้าง ตีใหม่ทั้งชิ้นนะครับ ตีหมดทั้งชิ้น ตัวนี้ไฟก็นำเข้ามาแล้วก็มาประกอบที่นี่เลย ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวนะครับไฟหรี่พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ LED 5 จุดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกติดให้ในชุด ตัวกระจังหน้าก็เป็น FORD ครับ สีดำตัดขอบสีขาวใส่ไฟสีส้มเพิ่มเข้ามา แล้วก็ตัวคางด้านข้างนะครับ ด้านใต้ก็ถูกต่อออกมายื่นออกมาทั้งหมดนะครับ เซ็นเซอร์ที่อยู่ใน Wildtrak ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เว้นไว้ให้เพื่อตัวเรดาร์ของตัว Adaptive Cruise Control ในการใช้งานนั่นเอง ช่วงล่างของคันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยกหน้าขึ้น 3 นิ้ว แล้วก็เปลี่ยนโช้คนะครับ ตัวโช้คเซตใช้เป็น monotube 2.0 ติดเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ใส่ปีกนกนะครับ เป็นของยงนะครับ ตัวนี้เพื่อการขับขี่ที่ดีแล้วก็หน้ายางเสมอเรียบกับถนนนั่นเอง ตัวแก้มข้างซุ้มล้อตัวนี้มาทั้งชุดนะครับ ของตัว Bodykit ติดมาทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวล้อครับ ล้อจะถูกเปลี่ยนเป็นล้อ 20 นิ้วนั่นเองนะครับ Oasis นะครับ เป็นตัว offset ลบ 44 ยางใช้เป็นยาง Hankook ครับ เป็นยาง mud terrain เบอร์ 35 นะครับ คูณ 12.5 R 20 35 ก็คือรัศมีระหว่างตัวล้อนะครับ ข้างบนไปถึงข้างล่างนะครับ มีความกว้าง 35 นิ้ว แล้วก็ตัวหน้ายางขนาด 12.5 นิ้วนั่นเองนะครับ โดนยกขึ้น 3 นิ้วแบบนี้นะครับหล่อๆเท่ๆไปเลยนะครับ แก้มด้านข้างตีใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวนะครับ เหมือนตัว Raptor นะครับ เป็นครีบฉลามแบบนี้ กระจกข้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระจกข้างที่ถูกเปลี่ยนใหม่มานะครับ ทั้งเซตเลยใหญ่ขึ้นนะครับ มีตัวเลนให้ 2 เลนนะครับ เลน wide แล้วก็ตัวเลนปกตินั่นเองนะครับ เพื่อการมองเห็นที่ดี เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน ตัว body ด้านข้างนะครับแชสซีด้านข้างนี้ก็เป็นของตัว Wildtrak ตัวเดิมนะครับราวหลังคาในชุด Wildtrak มีให้อยู่แล้วนะครับ สามารถติดตั้ง rack เพื่อขนของได้เลย กันสาดติดเพิ่มเข้ามาครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ ตัวนี้นะครับติดเพิ่มเป็นคำว่า Raptor บันไดข้างเปลี่ยนออกครับเป็นของ TWI นะครับ เป็นบันไดข้างเหล็ก แข็งแรงทนทานใช้งานได้อย่างมั่นใจครับ แล้วก็ตัวแก้มข้างด้านท้ายนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ก็ถูกเปลี่ยนและติดตั้งเข้ามาใหม่ทั้งเซตเหมือนกันนะครับ roll bar เหล็กครับด้านบนนะครับ เป็นตัวก้านยาวแบบนี้ทรงเหมือน Raptor นะครับ จะเป็นของ Limitless ครับ ด้านบนก็จะมีไฟเลี้ยวจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ แล้วก็พร้อมไฟถอยด้านบนติดตั้งมาให้นะครับ ตัวกาบฝาท้ายด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวถูกเปลี่ยนมาทั้งเซตเหมือนกันนะครับ มีตัวสปอยเลอร์ขึ้นมากาบฝาท้ายนะครับ เป็นสีดำตัวอักษรสีขาว FORD แล้วก็กล้องถอยหลังครับถูกเปลี่ยนนะครับจากตัวโลโก้นะครับยกมาให้ข้างบนให้แบบนี้เลยนะครับกันชนท้ายเปลี่ยนเป็นกันชนเหล็กเหมือนกันครับ DDI นะครับมีไฟถอยให้ไฟเลี้ยวให้นะครับห่วงแดงตัวนี้ใช้งานได้จริงทั้งหมดเลยนะครับ เซตช่วงล่างนะครับก็ถูกเปลี่ยนเป็น monotube 2.0 ทั้งเซต นะครับใส่แบบนี้แล้วก็มีก้อนรองหัวโช้คให้ด้วยนะครับสาแหรกทุกอย่างถูกเปลี่ยนเซตขึ้นหมดยกขึ้นมา 2 นิ้วในส่วนของตัวท้าย เดี๋ยวพาไปดูตัวด้านในครับของตัว Wildtrak 4x4 ตัวนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างออปชันอะไรที่ให้ในรุ่นท็อปในรุ่น 4 ประตูตัวนี้กันบ้างนะครับตัวเปิดประตูของตัว Wildtrak จะเป็นกุญแจแบบ smart นะครับไม่ต้องคอยปลดล็อกพกกุญแจไว้กับตัว แค่เลื่อนมือเข้าไปตรงนี้ก็สามารถเปิดรถได้ทันทีนะครับ ภายใน เบาะเป็นเบาะหนังครับตัดด้วยด้ายสีส้มแถบสีส้มนะครับแล้วก็ปรับเป็นแบบปรับไฟฟ้านั่นเอง นี่คือภายในของตัว Wildtrak นะครับ 4x4 สัญลักษณ์และเอกลักษณ์ของเขาคือตัดสีส้มพวงมาลัยเป็น multifunction ครับเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าช่วยผ่อนแรง นะครับด้านขวาสามารถปรับควบคุมนะครับตัว display ของหน้าจอนะครับบังคับ Cruise Control ซึ่งเป็นแบบ Adaptive รักษาระยะห่างนะครับมีตัวจำกัดความเร็วนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าไฟหน้าเป็นระบบอัตโนมัตินะครับปัดน้ำฝนก็อัตโนมัติเช่นกันหน้าจอ SYNC 3ครับรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ในรุ่น Wildtrak 4x4 นะครับจะมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์นะครับ 2.0 Bi-Turbo อยู่ที่ 213 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมระบบขับเคลื่อนเป็นระบบออโต้ 10 สปีดแบบนี้นะครับสามารถปรับเล่นเกียร์ได้นะครับมีโหมดอัตโนมัตินะครับมีสปอร์ตแบบอัตโนมัติและเล่น ปุ่มบวกลบได้ที่ตัวหัวเกียร์นั่นเองครับปรับเป็น manual ได้ด้วยแล้วก็การปรับเปลี่ยนเป็นระบบ ขับเคลื่อน4ล้อเป็นแบบ part time นะครับบิดสวิตช์ปรับตรงนี้ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับระบบปรับอากาศเป็นอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวานะครับนี่คือชุดและออปชั่นที่ให้นะครับในตัว Wildtrak 4x4 ระบบความปลอดภัยต่างๆครบครันนะครับป้องกันพลิกคว่ำนะครับ Limited Slip ต่างๆนะครับรักษา การออกนอกเลนนะครับตัวนี้มีการแจ้งเตือนต่างๆให้ครบเลย ในรุ่นของ Wildtrak แต่ง body kit สวยๆแบบนี้นะครับ ที่ลูกค้าเห็นแบบนี้ สามารถแต่งได้กับรถ 4 ประตูทุกรุ่นของ Ford แต่ง kit แบบนี้ชุด kit F150 เมกาแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ จบอีกหนึ่งคันครับของเสียวิระจากสระแก้วนะครับ body kit F150 อเมริกาอย่างที่บอกครับแต่งได้ทุกรุ่นลูกค้าคนไหนสนใจครับอยากได้แบบนี้นะครับผมโทรมาหาเบอร์ก๊อฟด้านล่างครับ 0986536464 หรือว่า inbox มาที่เพจของก๊อฟตะวันได้นะครับแล้วก๊อฟก็จะมีคลิปต่างๆที่รวบรวมไว้ให้ในช่องของ YouTube ก๊อฟตะวันเหมือนกันเขียนเป็นภาษาอังกฤษวันนี้ก๊อฟลาไปด้วยรถ body kit เท่ๆของเสียวิระจากสระแก้ว สวัสดีครับ